บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนไทยแลนด์มาแอวเหนือด้วยกันนะครับ มาแอวเหนือด้วยกันนะครับ EP 2
งามงาม ต้นไม้สองข้างทางงามงาม ท่านผู้ชมดูบรรยากาศนี้ดิ ไม่เสีย เวลาที่มาเลยนะครับท่านผู้ชม โหอากาศนี้เย็น เนี่ย
ครับสำหรับ EP 2 คลิปนี้นะครับบ่าวแจ็คจะพากันไปกางเต็นท์นะครับท่านผู้ชม ที่สวนวิจัยขุนสถานนะครับ
ชอบใจขนาดเลยชอบใจขนาดเลย เนี่ยโอ้โหหมอกหมอก เข้ามาทางแพร่ครับ ครับท่านผู้ชมตรงนี้ทางขึ้นทางอุทยานขุนสถานนะครับที่เบาเจ๊กกำลังจะขึ้นไป จุดชมวิวถนนหมายเลข3ครับท่านผู้ชมแล้วพอดีมาแวะข้างทางเนาะเห็นมันวิวตรงนี้สวยงามขนาดดูดิท่านผู้ชมดิโอ้โห เนี่ยดูทิวเขาดิแล้วดูพระอาทิตย์โอ้ยไกลลางจะตกเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย เราก็เลยมาจอดอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห เรากางเต็นท์ตรงนี้ดีมั้ง โอ้โหเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยไม่ใช่โชว์ก้น <laughs> สวยงามมาก โอ้โหเหมาะขนาดเลยแต่ไม่เห็นหน้าหรอกนะเห็นแค่เงา <laughs> ไม่ต้องเก๊กร้องไอไม่ต้องเก๊กยิ้ม โอเค นั่นนี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ท่าถ่ายเลยนะ
สิงโตถ่ายสิงโต
โหเหมาะขนาดเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวแจ็คยืนมั่ง
ถ้าท่านผู้ชมมาจากจังหวัดแพร่นะครับ ขึ้นขุนสถานนะจะไปดีลืมแวะจุดชมวิวตรงนี้นะครับ
ง้อหยงสวัสดี นะครับ ป้ายบ้านแสนสุขนะครับ เนี่ยโอ้โห
ครับพวกทีมงานไบเกอร์นะครับ แวะเที่ยวจุดชมวิวจนเพลินนะครับท่านผู้ชมจนพอลืมว่าจะไปถนนหมายเลข3นะครับจนพอค่ำแล้วครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมเหมาะขนาดเลย อากาศเย็นนะไม่ร้อนเลยนะครับอากาศมันมีความรู้สึกว่ามัน เย็นแบบหนาวๆอะ จริงๆจริงๆไม่ได้โกหก
ให้ผมไปจอดไหนเนี่ย
นี่ไงไอ้ทามมันจอดข้างหน้าเนี่ย จอดเฉียงแบบเนี้ย
แล้วไม่ให้ผมจอดใกล้ๆเนี่ย
ฮะ
วิ่งไปถีบฟางไปหน่อยนี่มันบังทิวทัศน์อ่ะ
ฮะ
ช่วยหน่อยดิช่วยดึงหน่อยดิ
ฮะ
ยิ่งลงกองฟาง
มันยวบเด้อ
ยวบว่า น่าอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นอยากจะไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะ
ลงนี่ไม่เอานะ
เนี่ย น่าอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยข้างหน้านู่นเลย ระวังระวัง
โอ้ย แป๊บนึง ซ้าย
โอเค ถอยหันหน้ามาทางเนี้ย
หักขวา
แล้วเดินหน้าไปหน่อย ไอ้คันนู้นก็มาแซงตรงนี้เลยก็ได้ โอ้แล้วก็ตรงนี้มีหม่อนด้วยนะท่านผู้ชม หม่อนริมทาง โอ้ เต็มเลยอะ
ชิมไปแล้วค่ะ
เปรี้ยวไหม
อร่อย
โอ้โห
เปรี้ยวแบบอร่อย
อร่อยอร่อยเดี๋ยวคืนนี้ท้องเสียทำไมโอ้นี่ไงเขาจะต้องกินไอ้บอกสีม่วงๆอย่างนี้นี่ เนี่ย
อืม
เขาไอ้นั่นเราเปล่า
ขอเจ้าที่เจ้าทางแล้ว
นี่ครับลูกหม่อนบลูเบอร์รี่อีกแบบหนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่าได้อรรถรสดีเดี๋ยวจะกินให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ กินเสร็จแล้วไม่ใช่ตาย <laughs> เนี่ยมันริมทางจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ย แล้วลูกมันขึ้นเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเราเด็ดใส่ถุงกันไหม โอ้อร่อย อร่อยรสชาติออกเปรี้ยวๆขนาดสีม่วงแล้วนะยังเปรี้ยวเลยอ่ะ เจ้าของเปล่า
พอแล้ว
เนี่ย
สะใจ
สวยสวยถนนมันก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว้าวตรงนี้ก็ทำที่กัน ดินมันไหลเนาะเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยป่ะ โอ้โห สวยงาม ครับตอนนี้เราก็มาจุดคัดกรองด้วยนะครับท่านผู้ชมดีมากเลยนะครับ ครับจุดตรงนี้คือจุดเกี่ยวบงนะครับวิวสวยงามมากเลยอะโอ้โหดูดิ
เหมือนเกี่ยวข้าวพี่แจ็ค
เกี่ยวบง
อันเดียวนั่นแหละ
บงกับข้าวนี่เดียวกันนะ
เกี่ยวบง โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อากาศนี่นะเย็นเลยอ่ะ ความชื้นนะครับ
แจ็คผมมีคอนเทนต์เลยพี่
ว่า
กระโดดลงมาเนี่ย
<laughs> โดดดิ ครับตรงนี้ กิ่วอะไรนะลืมละเขา ก็เป็นจุดคัดกรองนะครับ ดีเลย ทุกคนผ่าน ไปต่อครับจะไปหาที่กางเต็นท์นะครับท่านผู้ชม
ผมน่าจะเป็นแบบลื่น เบรกหน้าไม่ได้แน่นอนเลย ต้องเบรกหลังอย่างเดียวอะ
ไม่แล้วมันประจวบเหมาะกับใบไม้เปียกน้ำได้ไง
กำเบรกหน้าสุดแล้วเมื่อกี้
เกือบอะเกือบอะ คือว่าเกือบเลยอะ
เจ็บตกเกียร์ว่า นี่ก็มีของทำ
ว้าว
เรือเตาหมูกระทะนะพี่แจ็คนะ
เออ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้หรือตรงนู้น
ฮะ ตรงไหน สาวๆอะดิ ตรงสาวๆตรงนี้จะได้วิวสวยไหม
ตรงนี้วิวมันเห็นวิว
เออมันเห็นวิวตรงเนี้ย
เอาตรงนี้
อันนี้ในนี้คือเขาให้เช่าเหรอ
ถูก
ไม่แต่เราจะกางพวกนี้ไง
เอาตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้แหละ
อันนี้เต็นท์กี่หลังเนี่ย
มันอันนี้ก็ได้ประมาณ2หลัง
เต็นท์
อัดได้
เต็นท์สามหลังเออแล้วก็นั่งกินอะไรม้าตรงม้านี่ก็ได้เต็นท์สามหลังอ่ะ
ใช่
ได้อยู่ตรงเนี้ย
ได้อยู่เต้นผมเล็ก
เออได้อยู่
ป่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะกางตรงนั้นก็ได้ เดินเข้าหากันได้
ไม่
ให้ลินไปนอนกับเจ้าเกต
อ่า
เต็นท์อะผมเต็นท์เล็ก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่กางตรงนู้นพวกเรากางตรงนี้
เต็นท์นี่ใหญ่ อ๋อเต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่เราก็ไปลานตรงนู้นก็ได้ตรงนี้เราเดินไปก็ได้เนี่ย
ตรงนี้วิวดีตอนกลางคืนเราจะได้นั่งมอง
มันไม่โดนดินแล้ว
เช้า
พื้นมันชื้น
อ่ะโอเคตามนั้นเอาตรงนี้เลยก็ได้ครับ หลังละ100เรากี่หลังวะ
3 4หลัง
เตียงเขาตัง
1 2 3 4หลัง
อยากกินอะไรข้างล่างก็มีขายหมดทุก
ครับตอนนี้นะก็มีแค่มาม่านะครับ ตรงนี้บ่าวแจ็คมา พักอยู่กางเต็นท์อยู่ที่ ศูนย์วิจัย ถามที่นี่ศูนย์วิจัยอะไรนะ <laughs> ไอ้ห่า ศูนย์วิจัยอะไรวะ อ๋อ ประมาณนั้นใช่ป่ะ โอเค โอเคนะครับบ่าวแจ็คก็เลยมาต้มมาม่ากินนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ แล้วก็ตรงนู้นครับ3เต็นท์นะครับ ข้างบนแต่บ่าวแจ็คกางเต็นท์อยู่ตรงนี้ คนเดียวแหละ <laughs> นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะกินมาม่านะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ครับ มื้อกลางคืน นี่น้ำเดือดแล้วก็เอามาม่าใส่ แล้วก็เดี๋ยวเอาพริกใส่ทีหลังเนาะ มาน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วเนี่ย น้ำเดือดโบ๊ะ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  มากินด้วยกันแล้วมากินด้วยกันแล้วมาม่า ซื้อมาม่าบิ๊กมาครับ ซื้อมา2ถุง หิวหิว กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้กินมาม่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็อาบน้ำ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปนะครับ
โอเคเนอะ
ครับในบรรยากาศตอนค่ำคืนกางเต็นท์นอนกางเต็นท์นี่ครับหมู่เฮาก็บ่จะได้อุ้ยอะหยังกันนะครับมัวแต่นินทาคนอื่นนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหขอบฟ้าสวยมาก เนี่ยขอบฟ้า
กี่โมงเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมง่วงนอนเหรอ อ๋อ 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 <laughs> เนี่ยขอบฟ้าสวยเนี่ย ดูดิพระจันทร์กำลังจะขึ้นมาเห็นป่ะ
ต้องรอมันขึ้นอีกหน่อย ชิวแท้
นี่ไงเป็นเขาอะแต่ขี้เกียจลงไปข้างล่าง
ไม่เป็นชั้นเลย
ข้างล่างก็มันมองไม่ค่อยเห็นไอ้ต้นไม้มันเต็มอะ
ไม่มันจะมีตรงข้างบน
อ๋อตรงเรียนรู้นู่นเหรอ ที่เราไปถ่ายตรงเมื่อวานป่ะ
ตรงนั้นก็เห็น
เออ โอเคไงเดี๋ยวไอ้พวกนี้เอาลงคลิปหมด จะเอาลง <laughs> ไป YouTube หมดแหละ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อโอเคนี่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถาน เราได้มาเหยียบขุนสถานกันแล้วนะ จะหลับต่อแล้วเจ้าทาม หลับต่อ
ครับโชคดีพี่
<laughs> สถานที่ตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงนั้นก็เห็นเต็นท์เบาแจ็คไหมครับนะสีฟ้าครับ คือเมื่อคืนนี้เบาแจ็คมากางกัน4เต็นท์นะครับ นี่เราก็จอดใกล้ๆนี้เลยนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีๆตอนกลางคืนนี่นะลมเย็นๆแล้วลมมันเสียงลมมันมาตลอดช่วงกลางคืนมันมาแบบ เป็นช่วงๆมันมา ลมมันเย็นๆได้บรรยากาศฟินดีขนาดสถานที่ตรงนี้ก็คือ สถานีวิจัยต้นน้ำขุน เอาใหม่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานนะครับ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่านนะครับทุกชม เนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ วัดอุณหภูมิเหรอ19 18 องศา ไม่น่าละมันถึงหนาว ใช่เปล่าไม่รู้นะ อากาศ เนี่ยครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆ สำหรับเต็นท์นะครับท่านผู้ชม ทาง ศูนย์วิจัยเนี่ยสถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานนะเขาคิดเป็นเต็นท์นะครับเต็นท์ละ100 บาทเองนะครับไม่ได้คิดเป็นหัวนะครับ คิดเป็นเต็นท์มันก็ดีสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ ที่ว่าประหยัดเงิน ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากมายเนี่ยครับ ไฟน้ำก็ได้ใช้ของเขาเขาก็ให้เราได้ใช้เต็มที่เนาะ บรรยากาศก็ดีดีดูดิหมอกขาวๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าละ แต่บ่าวแจ็คนี่ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าแล้วครับท่านผู้ชม คือทางขึ้นมานะครับ ลงมาจากมันจะมีทางบอกขึ้นมา สถานที่ตรงนี้แหละครับมันเป็นสำนักงานออฟฟิศนะเนาะ พูดใหม่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานจังหวัดน่านนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นมุมดื่มกาแฟได้เนาะ สวยงามครับท่านผู้ชม แล้วก็ตอนกลางคืนนะตรงเนี้ยเงาแสงพระจันทร์นะมันสาดขึ้นมาสวยสวยสวยงามขนาด ตรงนี้หมอกมันนะครับทะเลหมอกบางทีมันก็มีนะบาง เปิ้ลบอกว่ามัน ก็แล้วแต่วันนะแต่ตอนเนี้ยหมอกทั้งนั้นเลยนะครับตรงนั้นเป็นขุนเขาทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็ห้องพักนะครับก็มีอันนี้สีเขียวนี่ก็คือคืนละ 1,000 บาทนะครับ ก็มีให้นักท่องเที่ยวแล้วแต่ใครอยากจะเช่าหรือว่าจะมากางเต็นท์อ่ะ ดีมากอ่ะแล้วก็ไอ้ตรงบ้านข้างบนนู้นก็คือคืนละ 1,500นะครับ มีเตียงอยู่3เตียงเตียงบนเตียงล่าง2เตียงห้องน้ำในตัว2ห้อง นะครับเดี๋ยวเบาเจ๊จะพาท่านผู้ชมไป ดูลานกางเต็นท์เนาะดูลานกางเต็นท์อยู่ข้างหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้านี้ก็มีตรงหน้าเนี่ยที่เบาแจ็คสีฟ้าเนี่ยครับยาวตรงเนี้ยสามารถกางได้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดู ข้างหลังกันดีกว่า นี่ดูรถเบาแจ็คกันนี่3 1 2 3เอา บิ๊กไบค์มา4คันจากพัทยานะครับมาสู่น่านนะครับมาแอวน่าน ห้องน้ำก็มีหลายจุดนะครับโอเคตรงนี้เดี๋ยวเบาเจ๊กบ่ต้องขึ้นไปนะเบาเจ๊กจะเดินอ้อมตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยสามารถรถขึ้นไปได้เลยเนี่ย ขึ้นไปจอดข้างบนได้เพราะว่าข้างบนมันเป็นลานกลางเต็นท์หรอ และแถวนี้นะเป็นเส้นทางศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้วยครับท่านผู้ชม ฟังเสียงเบาเจ๊กพูดอาจจะแลดูเหนื่อยนะ แต่มันก็เหนื่อยจริงๆอะ มันเดินแบบอย่างเงี้ยพื้นอย่างเงี้ย เราก็ควรระมัดระวังเนาะเห็นปะ ศูนย์เรียนรู้ ต้นไม้ป่าเงี้ย อะไรนี่มันต้นอะไรมันมีเม็ดดำๆเนี่ยท่านผู้ชมนะ เนี่ยมันเม็ดอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกับลูกกาแฟเนาะแต่มันไม่ใช่หรอกเนี่ยมันต้นมันใหญ่ และตรงนี้ก็มีจุดห้องน้ำห้องน้ำเขาก็สวยอะ แต่เบาเจ๊กไม่ได้เข้าไปนะ อันนี้เบาเจ๊กเดินมาคนเดียวเพราะว่าเพื่อนร่วมทริปของเบาเจ๊กยังบ่ตื่นกันเลย <laughs> เบาเจ๊กตื่นก่อน ก็เลยมาทำคลิปเนาะ เนี่ยตรงนี้หลังแหล่งเนี่ย อันเนี้ยสามารถกางเต็นท์ได้เลยนะครับเนี่ยที่เบาเจ๊กชี้เนี่ย แล้วตรงนั้นก็ห้องน้ำตรงนี้ก็มีรู้สึกว่ามัน1 2 3 4 5 6 6ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีที่ ซิงค์ล้างจานล้างของอยู่ตรงนี้ได้เรียบร้อยเนี่ยครับ มีสุขาหญิงสุขาชายเงี้ยครับ ข้อเหมาะ ถ้าหากท่านผู้ชม สนใจจะมาพักผ่อนนะแบบเบาแจ็คเนี่ยมากางเต็นท์นี่นะ ตั้งพิกัดมาได้เลยนะครับ ศูนย์วิจัย อะไรคุณวิจัยอะไรเนี่ยน้ำขุนสถานนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะแปล ภาษาให้ท่านผู้ชมเนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางขึ้น รถขึ้นได้นะครับรถ4 ล้อ สองข้างทางแนนป้าเห็นแค่เขาจะทำเป็น แค่ กางเต็นท์ ใครอยากจะไปกางเต็นท์ตรงแค่ก็กางได้เนี่ย ที่เบาแจ็ค เนี่ยเป็นหญ้าสนามหญ้าเนี่ย เลือกกางได้เลย คิดเป็นเต็นท์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วพวกอาหารนี่ก็อยู่เราก็ขับรถลงไป ซื้อชาวบ้านเขาได้ หรือไม่ก็ห่อ แพ็คขึ้นมาได้นะครับ เนี่ย1 2 3 4 5 6 6แค่ อ๋อตรงนี้ห้ามก่อไฟนะครับเพราะว่า กลัวไฟป่าเนาะกลัวเป็นไฟมันจะไหม้ป่า แล้วตรงนั้นก็ห้องน้ำ มีห้องน้ำหลายจุดนะครับ โอ้ฮาเดินเหนื่อย <laughs> อันนี้ก็เป็นกรมอุตุวัด เขาเรียกว่าวัดอากาศเนาะ วัดลมวัดอากาศนะครับ ตอนเด็กๆตอนนั้นเจ๊ก บอเจ๊กก็เห็นนั่นแบบเนี้ย เนี่ย ดูดิต้นสนนะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับท่านผู้ชม ก็เลยบอกค่อยมีนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่ มันเหมาะสำหรับกับคนที่ว่า มาอยากมาแบบเงียบๆสงบสงบอ่ะ ก็มาวันธรรมดาวันธรรมดาเหมือนเบาแจ็คเนี่ย กับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงนะเบาแจ็คก็หลังจากพักตรงนี้นะ เบาแจ็คก็ช้ามาคอยเพื่อนๆตื่นเนาะก็อาบน้ำอาบท่าอาบน้ำอาบท่า แล้วเดี๋ยวเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวแถว ถนนหมายเลข3จุดเช็คอิน ที่ คนเฮาที่ นักท่องเที่ยว นิยมไปเนาะเป็นจุดเช็คอินตรงนู้นเนาะเดี๋ยวยังไงท่านผู้ชมก็คอยติดตามเบาแจ็คนะครับ เนี่ย จุดกางเต็นท์ได้เลย เนี่ยตรงนี้อีก นะ ข้างล่างเนี่ยทั้งแถบเลยนะครับ ที่เห็นเป็นหญ้าเป็นหญ้าเนี่ย ทั้งแถบเลยนะ โอ้นะนี่มันทุกลูกอะไรเนี่ย เนี่ย กินได้เปล่าอ่ะ คงกินได้เลยเนาะ เดี๋ยวเบาเจ๊จะพาท่านผู้ชมไปดูห้องตรงนี้นะ ข้างในนี้มีห้องน้ำ อยู่2 ห้องห้องอาบน้ำ ตรงนี้กางเต็นท์ได้หมดเลย ดูดิ เนี่ยยังไม่ตื่นกัน เพื่อนๆบ่าวแจ็คยังไม่ตื่น บ่าวแจ็คนอนข้างล่างตรงนู้น นู่นสีฟ้านะของบ่าวแจ็ค เนี่ยครับเนี่ยบรรยากาศจัดงามเหมาะขนาด ดูดิ แล้วเดี๋ยวดู เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาท่านไปดูในห้องนะครับ เนี่ย มีเตียงอยู่ข้างล่าง2เตียง เตียงข้างล่างอยู่2เตียงเนาะ แล้วข้างบนอีกนะมีที่นอนข้างบนอีก แล้วนี่ก็ห้องน้ำ2ห้อง เนี่ยบันไดขึ้นไปเนี่ยครับ บ่าวแจ็คไม่ขึ้นไปนะ ดูดิ แล้วจุดตรงนี้นอน แล้วตอนกลางคืนตอนกลางวันเนี่ย ดูบรรยากาศข้างนอกนะโอ้โหสุดฟินเลยนะครับ อันนี้บ่าวแจ็คชาร์จแบตอยู่ ไฟมันยังไม่เข้าอ่ะ โอเค ไปดูต่อ ตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้ว Good morning
ไม่รู้จักร้อนไม่รู้จักหนาวเลยเนาะ
ฮะไม่รู้จัก <laughs> ตื่นตั้งแต่ตี
โอ้อย่างหนาวเลยพี่
5แล้ว
มีไหม
ฮะ
มีไหม
เดินรอบๆดีมากเลยข้างหลังโอ้โหสุดๆเลย
ต้องก็ตื่นมาไอ้ต้องพาพี่แจ๊คไปส่งโรงพยาบาลดิ
ส่งหาอะไร
ไม่ใช่หรอก เดินรอบๆลื่นขี่ตะไคร้ตรงนี้
<laughs> สุดยอด เมื่อเช้ามันไม่ใช่ทะเลหมอกแต่หมอกคุมเต็มหมดเลย อ่ะตื่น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 
อ๋อพี่แจ๊คถ้าทะเลพี่ต้องเดินไปดู
ตื่นตื่นเช้าโมกเช้าโมกวะ เนี่ย
หายหนาวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เมื่อเช้าหนาว
ไม่พี่แจ๊คถ้าพี่ไปดูทะเลหมอกพี่ต้องไปดูข้างล่างตรงนี้ไม่เห็น
ครับสำหรับคลิปนี้เบาแจ็คเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปเบาเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับจะไปดีลืมนะครับ EP 3 นะครับเบาแจ็คจะพาท่านผู้ชมไปถนนหมายเลข 3 จังหวัดน่านครับท่านผู้ชม คอยให้กำลังใจเบาแจ็คนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับเบาแจ็คไปตัดต่อ EP 3 ก่อนเนอะ